สวัสดีค่ะ มาทำน้ำรูบาร์บกันจ้ะ รูบาร์บ เป็น ผัก มีรสชาติเปรี้ยวจ้ะ ผักตามฤดูกาลของประเทศเยอรมันจ้ะ เนี่ยวิธีทำก็ไม่ยากค่ะ แค่ต้มใส่น้ำตาลเนาะ ง่ายๆจ้ะ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลหลายๆเนาะ เนี่ยต้มเสร็จเราก็ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ผสมกับน้ำดื่มจ้ะ เนาะหรือว่าถ้าใครชอบหวานหวานก็ ไม่ต้องผสมน้ำเลยจ้ะดื่มอย่างนี้เลยเนาะ จ้ะ รูบาร์บก็จะเป็นก้านจ้ะมีรสชาติเปรี้ยว ใบจะใหญ่ๆจ้ะใบใหญ่มาก <laughs> มันโดนลูกเห็บจ้ะเลยมันขาดเนาะ โดนลูกเห็บทะลุ <laughs> ใบกินไม่ได้จ้ะใบมีพิษเนาะ ก้านก็รสชาติเปรี้ยวจ้ะคนไทยก็จะไปแกงส้มเอาไปตำแทนมะยม เอาไป แกงอะไรที่ว่าแทน มะขามเนาะจ้ะเนาะ เยอรมันเขาก็จะเอาทำ ขนมเค้กจ้ะ ทำแยม ทำของหวาน ทำน้ำดื่มจ้ะเนาะ จ้ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะ มาเริ่มทำกันเลยจ้า ส่วนผสมเราก็มีรูบาร์บ วานิลาใช้น้ำตาลวานิลาก็ได้จ้ะ แล้วก็มีมะนาว ใส่ให้สวยเนาะให้สีสวยน้ำตาลแล้วก็มีน้ำเนาะ จ้ะ รูบาร์บเราก็ ลอก หรือไม่ก็หั่นอย่างนี้เลยจ้ะไม่ต้องลอกเนาะ หั่นก็ได้จ้ะ หั่นเอาแบบ ไม่ต้องลอกมันเลยเนาะไม่เป็นไรจ้ะ ก็มันก็ไม่สวยสักหน่อยจ้ะมันโดนลูกเห็บมา2 วันก่อนเนาะ โดนลูกเห็บจ้ะ แล้วก็ลอกมันจ้ะ เนาะนี่ ลอก ผ่าเอาไป มันโดนลูกเห็บเอาออกเนาะ ก็หั่นจ้ะ จ้ะ เนาะหั่นขนาด หั่นเสร็จแล้วเราก็ ใส่น้ำไปต้มเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลวานิลาไปด้วยจ้ะ น้ำตาลวานิลาใส่ตอนที่ เราต้มเสร็จก็ได้จ้ะแต่ว่าฉันใส่เป็นแบบนี้เนาะฉันก็เลยใส่ตอนนี้ไปเลยจ้ะต้มให้กลิ่นออกเลยเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเอาไปต้มจ้ะ ต้มพอรูบาร์บเราเปื่อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะเห็นไหมมันแตกออกจากกัน เดี๋ยวเอาไปกรองเลยจ้ะ สีไม่สวยเพราะว่ามันเป็นรูบาร์บ ที่ปลูกทั่วไปเนาะจ้ะเนาะ มันจะมีพันธุ์สีสวยด้วยจ้ะ ของฉันมันยังน้อยอยู่ก็เลยยังไม่เก็บมัน ไอ้ก้านสวยอะก้านสีแดงสวยอะจ้ะ สีส้มเนาะสีส้มสีแดง จ้ะเดี๋ยวกรองกันจ้ะ มากรองกันเลยจ้า ใช้หม้อกับกระชอนจ้ะ ใช้ผ้าขาวบางด้วยก็ได้เนาะ แต่ว่า ฉันจะไม่ใช้ผ้าขาวบาง ฉันจะทำแบบง่ายๆจ้ะ ใส่น้ำเยอะๆอย่างนี้แหละดีเนาะ <laughs> ไม่ร้อน มันเปรี้ยวมากจ้ะ หอม ใช้แทนกระเจี๊ยบได้อย่างดีเลยจ้ะ หอมหอม เนาะ กดให้น้ำมันลง ทำปีละครั้งเนาะ ปีละครั้งก็อย่างนี้แหละไม่ถนัด ใช้ผ้าขาวบางกรองก็จะดี แบบจะได้แต่น้ำแบบน้ำเลยนะเนาะน้ำแบบไม่มีอะไรปนเลยอะเนาะ จ้ะ โอเค น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลนี่ชอบหวานก็ใส่เยอะๆเลยจ้ะเนาะถ้าเราใส่น้ำตาลน้อยนี่มันก็ดีหน่อยเราก็จะได้ไม่ผสมน้ำเยอะเวลาเราดื่มเราต้องผสมกับน้ำเนาะ มะนาวจ้ะ เดี๋ยว ลองบีบ ใส่นี่ก่อนเนาะ ให้สีสวยจ้ะ ไม่ได้เตรียมเอาไว้ขอโทษจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวไปเลยจ้ะ สีจะได้สวยๆเนาะ แล้วเราก็เอาไปต้มให้น้ำตาลละลายจ้ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ต้มให้น้ำตาลละลายจ้ะ เนาะใส่มะนาวใส่น้ำตาล เดี๋ยวเรา พักไว้ให้เย็นจ้ะเรามาใส่ขวดเนาะ พักไว้ให้เย็น น้ำรูบาร์บ เสร็จแล้วจ้ะ น้ำกระเจี๊ยบเราเนาะ กระเจี๊ยบเยอรมัน <laughs> แล้วก็เอามาใส่ขวดจ้ะ ใส่ขวดใส่ตู้เย็น ขวดเราก็ ลวกน้ำร้อนก่อนจ้ะ น้ำกระเจี๊ยบเราก็เย็นแล้ว สีไม่แดงสีไม่ส้มเนาะ กระเจี๊ยบ <laughs> รูบาร์บมันเป็นรูบาร์บแบบว่า รูบาร์บดั้งเดิมอะที่เขาปลูกในสวนกันเนาะ มัน เดี๋ยวนี้เขามีขายแบบพวกสีเนาะ โอลี่ ซื้อให้ฉันน่ะก็สีสวย สีส้มสวย แต่ไว้เนาะเดี๋ยวค่อยเก็บมันเอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน <laughs> เป็นฟองเนาะเทสูงเนาะ ปลูก2 ปีเลยยังไม่สวยเลยรูบาร์บอันที่ว่าสีสวยอ่ะมันยังต้นน้อยๆอยู่เลยหรือว่าเป็นพันธุ์แบบนั้นก็ไม่รู้เนาะ พันธุ์ต้นน้อยเนาะ ว่าหล่น <laughs> หล่นฟองจ้ะ จ้า รูบาร์บเราก็เสร็จแล้วจ้ะน้ำรูบาร์บเนาะ สีไม่ใช่สีส้มสีแดงจ้ะเนาะแต่ก็อร่อยจะหอมหวานเนาะ ถ้าไม่ชอบ หวานเปรี้ยวมากก็ผสมน้ำจากครึ่งแก้วเนาะน้ำครึ่งแก้วอ่ะ น้ำรูบาร์บครึ่งแก้วจ้ะแต่ถ้าชอบ หวาน ชอบเปรี้ยวก็อย่างนี้เลยจ้ะดื่มอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นกันจ้ะเดี๋ยวฉันรอฟองมันหายหน่อยหนึ่งเราก็จะไปใส่ตู้เย็นเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเอาไปทำได้จ้ะ รูบาร์บเนาะ ดูพันธุ์ไหนสีแดงๆก็ได้จ้ะจะได้น้ำสีสวยๆเนาะ จ้ะ สีนี่ก็ <laughs> เหมือนน้ำอ้อย <laughs> สีมันน้ำอ้อยเลยเนาะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง หาทำกันจ้ะเนาะหาซื้อได้แล้วจ้ะตอนนี้รูบาร์บตรงไหนก็มีขายจ้ะหรือว่าจากในสวนเนาะจ้ะเนาะ อาหารตามฤดูกาลจ้ะผักผลไม้ตามฤดูกาลเยอรมันจ้ะ จ้าสวัสดีจ้า